สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ่อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ฝนกะตกอยู่เบิดมื้อพี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮากะกาเกียม สิลงไปเก็บดูของพ่อเฒ่า ตอนนี้เฮาก็สิลงมือเอาจ้องอยู่เที่ยงเสียก่อน เนาะพี่น้องเนาะ ลงมือเอาจ้องอยู่เที่ยงสก่อนฝนตกพี่น้องเอ้ยเฮาสิมาเก็บดูพ่อเฒ่า บรรยากาศก็ตกอยู่เบิดมื้อฝนก็บ่เอื้อนบ่หยังให้เลย แขกก็มา ดีแต่ว่ามีเต็นท์เนาะพี่น้องเนาะแขกมาก็กินข้าวในเต็นท์ แขกก็แข่งฟ้าแข่งฝนมาเอาบุญนำกัน นี่จังได้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ยามฝน แม่น้องแทนกับน้องแทนนี่มันก็ได้ใจแล้วนอนเบิดมื้อเบิดเวน คือเงียบแท้นอน้องแทนนอนได้นี่ เที่ยงเฮาพี่น้อง เอามาเอาจ่อง ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดกะ ขอโทษขออภัย อากะสิย่างไป กองพร ย่างไปหม่องเผาศพ รอ ครูบามา รอครูบาอาจารย์มา เอ้ยบ่แม่นอาจารย์พี่น้องครูบาญะพ่อ ญะทาน เฒ่าพ่อแล้วก็ เฒ่าพ่อแล้วก็สามีเฮาแล้วก็ ลุง แล้วก็ไอ้เข็มสามีเฮากำลังดึงน้ำออก บ่ได้ เฮาไม่ให้ เอาเข็มจ้องนี่
บอกข้าวเนี่ยเด้อ สบายดีป้าลุง
น้องดาวสบายดีลังไม้
ทางไหน อ่า อ่ะสบายดีป้าลุง จับเอาไปต่อน้ำ
จะถือแหยงมาให้หยัง
คือมานี่ มานี่มาขล่นขดูดูดิ
ถือมาเก็บดูกใส่
เสร็จแล้ว เสร็จก่อน เอาได้ซะ ขอเงินนะพอสองพันกีบ ที่ใช้ ที่ใส่อันนั้นล่ะ ผมล่ะ
ไม่ก็ไปหูจักเนาะ ตามไปแล้วอ่ะ มีนาฬิกาเดี๋ยวที่จะไปหูจักเขาว่าเขา ก็แต่งก็แต่ง
ทำอะไรครับ
สวัสดีพี่น้อง ฝนกระตก
ฝนตกพี่น้องเอ้ย ไปใส่มาใส่ก็ลำบาก
โอ้เตะมาแล้ว
ดำดำดำ ดำมาพี่
ฮะ
มาจับจ้องให้กูนี่ ให้กูมึงเอาหันใจกิน ให้ไปเอาห่อเอาดู โอ้ย
ไปเนี้ยไปเบิ่งทางกระดูกไป
เห็ดก้านกล้วย เห็ดก้านกล้วยอันสิไว้อันคีบกระดูก
จะอย่าไปใช้
พิธีเก็บดูกพี่น้องเฮาก็ต้องให้ ย่าพ่อย่าครูเก็บก่อนเฮาจั่งเก็บเนาะพี่น้องเนาะ ให้ย่าพ่อย่าครูเก็บแล้ว ลูกหลานก็จั่งเก็บ
เอาสติ
พี่น้องพี่น้องกับเป็นคือสิ่งที่ไว้เพื่อเอาโทรศัพท์เข้าทิ้งไว้มันสิสอดตายแล้วตอนนี้
มันได้อันตัวบุญตัวนั่น ตัวดู โอ้
นี่เนาะแฮมอน
จะถ่ายนั้นอยู่บนคลิปเลยนี่เนาะอย่าถ่ายนี่เนาะ เข้ามาเข้ามาลูกหลานนะลูกเต้านะเข้ามา
อีกเต้าก่อน ปฏิย่อง
ไปไป
อย่าพาเอาดาว มาสิกันเอง
บ่สินอีกเอ้ยบ่ได้เด้อจัน
เออพ่อเฒ่าเอ้ย
หนาวนี่
มาเก็บดูเก็บ
สบายดี
ซากเก็บกันลากไปก็ให้ไปขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าได้
สองวันเลยพี่น้อง สองวันคิดถึงเสาเอ้ยเข้าถึงเสาเข้าถึงคุณ
บาทนี้นั่นบ่ได้ฮู้จักกันแล้วบาทนี้เฮา เออ เกิดเป็นที่สมสุขได้เฒ่าเอ้ย ขางขางหัวที่มาได้บ่าวเอ้ย
อืม มันก็ใส่กาบกล้วยนี่เอา แต่ตอนนี้นะกัปตันเสียเนาะกัปตันได้ใส่กาบกล้วยกัปตันมีหลุมเลย ไม่ต้องห่วงนะพี่น้อง
ใหญ่ ใหญ่เออ
กัปตันเอามือเก็บเอาเลยของใหญ่กัปตันเนาะ กับไอ้เบาแดงเนาะ ว่า เอาบ่สนใจเลยว่า สิเป็นหยังเนาะ
ไปเก็บดาวไปเก็บ
ย้อนก็ได้คนเดียวเนาะ แล้วคนละ
สลึงนี่จังเราหายไปแหละ
ฮะ แหวนเราตอนนี้สองสลึง ข้างข้างซ้ายคอยนี่เป็นคนเสีย
อยู่ข้างนี้แล้ว
โมงเราน่ะข้างขวา
บ่เหลือแต่แหวนนะ หมอลำเราบ่ยังแล้วเจ้าเออมีแต่ยางเลย
เพิ่นใจขาดแล้วแล้วก็สวมแหวนทองให้สองสลึง แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้ไผเนาะลูกหลานที่มาเก็บนี่อันเพิ่นให้ไผก็แสดงว่าเพิ่นแพงผู้นั้นผู้เฒ่าพ่อแม่เพิ่นพาว่าเนาะพี่น้องเนาะ
โทรศัพท์กัปตันถอดกันพี่น้อง ลวกเกียกแรกปั้นโอ้โหเรียบร้อยเลย บ่เป็นหยังโทรศัพท์กัปตันไหนโนเกียเนาะ ว่าเป็นของแท้
กลาง
โนเกียเจ้าของเบาดาวพาเพิ่นบัด เออแม่นของเบาดาวบ้านหน้าบัดนี้ ซัมซุงไอ้ซัมซุงฮีโร่ของกัปตันบัดโนเกียเนาะ
ถือว่าถือว่าอยู่หั่นแหละไปแล้วผมสิบอกดอก พวกพโยชน์ของคุณนะดิ เปียกเปียกน้องไม่ได้เมื่ออย่าเปียก
ได้จ้องใหญ่บ่เดียวนี่นะบ่เปียกบ่แห้งต้องขับต้นมา
เขามองเลือดเลยเว้ย
ขาว
มาเลย
ไปหอดแม่เพิ่นฝรั่งได้บ่
เออ เขาอย่างนี้แต่แต่นั่น
หลังจากที่เก็บดูกแล้วก็ล้างพี่น้อง
ไผ ไผบัง
เฮานี่แหละบ่เห็น
หือ
หลังจากที่ล้างแล้วก็เอาใส่กระปุกเนาะพี่น้อง
จับมันจากถ่ายนำเด้อพี่น้องก็ได้
เอาใส่กระปุก
เพิ่นสิเฮ็ดเป็นรูป กวดรวมกันแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นรูป เป็นรูปคนปิ้นหัวกลับลงทางทิศตะวันตกพี่น้อง เปลี่ยนทางเพราะว่าตอนตอนเผานะ ปิ้นขึ้นทางทิศตะวันออก มีไผได้บ่นั่นน่ะเห็นควัน
มันฮ้อนบ่เนี่ย
เอาบ่รวมมันหัว มันขาได้นะขาอยู่ทางใต้
แล้วขาทางเหนือได้บัดนี้
บ่เอาหัวลงใต้
หัวลงใต้ตาเอาเด้อมันจะไปทางเก่า
ลูกแห มานเป็นมานนะฮะ หวานแม่งได้กระถือปลาได้คะแนนจะหวานกับไผ่
ต้อมเฮ็ดรูปเฮ็ดเป็นรูปคนพี่น้อง
เอากระโตกโป้งเอาอันนั้นโป้ง ได้เลย เอากระสร้างที่โต
สาวจอยเป็นตากล้องกับไผบ่
เอาผ้าขาวมาวาง แล้วก็
มีต้นน้ำอีก ต้นน้ำหนึ่งต้น แล้วมีผ้าขาวแล้วก็มีมุกอนิจจา
สีดน้ำหอมใส่กระดูกพี่น้องเอ้ยเอาใส่แก้วแล้วก็สีดน้ำหอมใส่
น้ำหอมใส่กระดูก
สามพันผลิตได้เก้าพันไร่มันพอแล้ววัน
เป็นแห้ว บักเสือหรือบักสร้างตัวแดง เสือนะ มาเรียก นะ แม่นแล้วเนี่ย เนาะ
เตรียมสิจูดแห้วพี่น้อง
นี่บักเสือนี่เบิ่งเอาบักเสือนี่มันมานอนอยู่
เตรียมสิจูดแห้วดีดขึ้นสวรรค์สันผา
เสือเลี้ยงตัวนี้มันมานอนอยู่ แล้วก็บักสร้างตัวนี้ตัวนี้ สอง
มันถือน้ำมันถือให้น้ำแล้วมัน
บ่ได้มีไฟมีได้
บ่รู้ว่าจูนะ บังไว้คนที่ถือหัวมัน บ่ได้
ไปแล้ว เอากันสิย่างก็ย่าง
เนี่ยนี่แหละต้องไปกันเลย
ท่านเจ้าน้อยนะ ท่านอีบวงน้ำในไม่ต้องอีบวงเด้อ เห็นบ่อีน่าใหญ่ ถ้าแม่เฒ่าแท็กมึงน้ำเลยแม่ท้องหิน
โอ้ยเจ๊ใส่กูน่ะแม่กูแก่งข้าขับกูน่ะ เอาเขาแล้วบ่ไปเขา เรามาอยากได้
อย่าให้อีพ่อ
เออให้มันถึงเที่ยงเที่ยง เลยมาทางเราบางเที่ยง มันถึงกับหนาผ่า มันถึงกับหนาผ่า เออเหยียบขึ้นอีก โอ้ค่อยๆเด้อ ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อโล่งขึ้นน้ำ ระบาดา ระบาดา
เราได้เราบดสูง
ตก
บาสูงแต่บ่ขึ้น อันนี้ก็เอาขึ้นสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเมียนและค่ะโลดคันจาน โอ้ยกันจาน เอาเข้าวัด
สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เราก็สิได้ลา เราก็ได้เก็บภาพเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่
อันนี้นะบ่แม่นของอยู่ถาดบ่
อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน
นาง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแคทในเด้อพี่น้อง
แนวปิด
สบายดี